สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ วันนี้คอลัมน์คิดเหนือกระแสของอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาซึ่งตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์นะครับฉบับประจำวันที่ห้ากุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับอาทิตย์นะครับ วันนี้อาจารย์เสรีให้หัวข้อว่าเจ็บแล้วไม่จำ ก็เป็นกรรมของประเทศไทย เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ จะด้วยเหตุผลกลใดไม่อาจจะรู้ได้หรอกครับ จู่ๆลูกน้องที่เคยทำงานรับใช้แบบถวายหัวเนี่ย ก็ออกมาแฉความเลวร้ายเป็นตอนๆหลาย อี พี เรียกว่าเป็นการตอกย้ำให้คนที่เคยเชื่อว่าเขาเป็นคนชั่ว เป็นคนเลว เป็นคนขี้โกง เป็นคนใจดำอำมหิต มีความมั่นใจมากขึ้นว่าที่เกลียดชังเขาแล้วก็ไม่อยากให้เขาและคนในการควบคุมครอบงำของเขาได้เป็นใหญ่ในแผ่นดินเนี่ยนะครับ ขณะเดียวกันครับ คงจะทำให้คนที่เคยสองจิตสองใจว่าตกลงเขาทำผิดคิดชั่วจริงหรือเปล่าหรือว่าถูกกลั่นแกล้งกันแน่หรือว่าถูกกล่าวหากันแน่ คนเหล่านี้เนี่ยคงจะตัดสินใจได้แล้วนะครับเพราะว่าเรื่องที่ลูกน้องออกมาเปิดเผยเนี่ย ทำให้พวกเขาได้รู้เช่นเห็นชาติว่าคนคนนั้นเป็นคนที่เลวร้ายจริงๆแต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือคนที่ยังไม่ยอมเชื่อสิ่งที่ลูกน้องเอามาเปิดเผยและยังคงคิดจะเลือกคนที่ลงสมัครในนามของพรรคที่เขาคนนั้นเป็นเจ้าของตัวจริงหรือที่น่าเป็นห่วงไปยิ่งกว่านั้นก็คือคนที่รู้เช่นเห็นชาติแล้วว่าเขาเป็นคนเลวเป็นคนชั่ว แต่ก็ยังคงเลือกคนที่ลงสมัครรับเลือกตั้งในนามพรรคของเขาเพราะคิดว่าพวกเขาจะได้ประโยชน์จากนโยบายและโครงการประชานิยมที่เขาใช้ในการมอมเมาประชาชนบางกลุ่มบางพวกให้หลงรักเขาโดยไม่สนใจว่าเขาจะทำร้ายประเทศไทยอย่างไร ไม่สนใจว่าเขาจะโกงกินอย่างไร ในขณะที่พวกเราหลายคนเนี่ยเจ็บแล้วต้องจำนะครับ แต่ก็ยังมีคนที่เจ็บแล้วไม่จำหรือบางคนเนี่ยไม่เคยรู้สึกเจ็บจากการกระทำของพวกเขาเลยซะด้วยซ้ำไป พวกเราที่เจ็บนั้นเพราะเราไม่ได้มองแต่ว่าเราได้อะไรเราเสียอะไรจากการกระทำของเขาไม่ใช่ แต่เรามีจิตสาธารณะที่คิดถึงประเทศชาติ เราเป็นห่วงความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับประเทศชาติเราติดตามการบริหารประเทศของเขาของหุ่นเชิดของเขาเราได้เห็นแล้วว่าเขาไม่ใช่นักการเมืองที่ดีเลย เขาเป็นนักธุรกิจการเมืองที่ทำอะไรจะต้องมีกำไร เรามองเห็นชัดเจนว่าการบริหารประเทศของเขาเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลไม่มีคำว่าจริยธรรมมีแต่การคอร์รัปชันเชิงนโยบาย มีแต่เรื่องของผลประโยชน์ทับซ้อน มีเรื่องการโกงกินมีการนำเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติเนี่ยไปให้ประโยชน์กับต่างชาติเพื่อประโยชน์กับธุรกิจของตนเอง แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องหลายโครงการที่เขาทำเป็นไปเพื่อผลประโยชน์ของธุรกิจในเครือข่ายของเขา เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยนะครับ สื่อมวลชนหลายสำนักได้นำเสนอมาแล้วมือคีย์บอร์ดหลายคนก็เอามาเล่าให้ฟังศาลท่านก็พิจารณาตัดสินด้วยพยานหลักฐานที่เป็นความจริงในเชิงประจักษ์ไปแล้วหลายคดีด้วยกัน สำนวนในการตัดสินมีเป็นร้อยๆหน้าอ่านกันเป็นวันๆพวกเราจึงได้รู้เช่นเห็นชาติเขาแล้วก็รู้สึกเจ็บ แล้วเราก็จะขอจำ ไม่มีวันเลือกให้พวกเขามีโอกาสได้มาบริหารบ้านเมืองอีก บอกตรงๆว่าเราเกรงว่าเขาจะกลับมาโกง จะกลับมาทำร้ายประเทศไทยของเราอีก ขณะที่เรารู้เราเห็นเราเจ็บเราจำ แต่เราก็ยังสงสัยว่าทำไมถึงมีคนที่ยังคงยินดีที่จะรับใช้เขาอย่างถวายหัวไม่ได้รู้สึกตะขิดตะขวงอะไรบ้างเลยหรือ ขนาดเขาเรียกว่าเป็นหมาในคอกเนี่ยยังไม่รู้สึกเสียศักดิ์ศรีกันบ้างเลยหรือ ยังยินดีที่จะรับใช้ทั้งที่เจ้าของพรรคทำตัวเป็นเจ้าของคอกหมาแล้วก็เรียกผู้รับใช้ว่าเป็นหมาในคอก นี่แหละ ถึงได้มีคำพังเพยที่บอกว่ามีเงินจ้างผีโม่แป้งได้ ไม่ว่าจะเป็นหมาในคอกอย่างที่เจ้าของคอกเขาพูด หรือว่าจะเป็นผีโม่แป้งเหมือนอย่างคำพังเพยก็แล้วแต่ มันก็คือการไม่มีศักดิ์ศรีด้วยกันทั้งนั้นแหละครับไม่น่าเชื่อว่าทำไมถึงยอม ทำไมถึงยอมเสียศักดิ์ศรีกันเพื่อผลประโยชน์อันใดสิ่งที่ได้รับมาเนี่ยมันสูงส่งจนยอมทิ้งศักดิ์ศรีความเป็นคนกันได้ขนาดนี้เชียวหรอครับ หลายคนเป็นคนที่เรียนเก่งนะครับ หลายคนมีอาชีพการงานที่ดีนะครับ ทำไมความเก่งจากการเรียนความสามารถในการทำงานเนี่ยมันไม่กระตุกต่อมยับยั้งความโลภกันบ้างเลยหรือครับ ทำไมถึงทำตัวเหมือนกับคนที่ยอมขายวิญญาณอยากจะรู้จังเลย ว่าพ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติพี่น้องของคนพวกนี้เนี่ยเขารู้สึกยังไง เขารู้สึกอายบ้างไหม เขาไปไหนมาไหนเขาหาสมาคมกับคนอื่นเขามีความรู้สึกลำบากใจอะไรบ้างไหม หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยศีลเสมอกันหรือเปล่าก็เลยไม่ได้รู้สึกละอายอะไรบ้างเลย เรื่องราวที่เรารู้กันมาก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเรื่องของการโกงบ้านโกงเมืองแต่เรื่องที่เราได้ยินจากลูกน้องคนสนิทของเขาคราวนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการชุมนุมที่แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนใจดำและก็อำมหิตเห็นแก่ตัวคิดถึงแต่ผลประโยชน์ของตนเองโดยไม่สนใจว่าใครจะเป็นจะตายประเทศชาติจะเสียหายอย่างไรไม่สนใจ การให้คนมาชุมนุมโดยอ้างว่าเป็นการเรียกร้องหาประชาธิปไตยเนี่ย แท้จริงแล้วเป็นการหลอกให้คนออกมาชุมนุมเพื่อประโยชน์ของตนเอง ลูกน้องของเขาถึงได้พูดว่าเขาเป็นคนที่หลอกคนเสื้อแดงออกมาเจ็บออกมาตายออกมาติดคุกเพราะสิ่งที่เขาหลอกให้คนเสื้อแดงทำนั้นมันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมาย เพราะมันเป็นการทำลายทรัพย์สินของแผ่นดินพวกเขาจึงต้องติดคุกนอกจากหลอกคนเสื้อแดงมาเสี่ยงตายมาเสี่ยงติดคุกแล้วเนี่ย ลูกน้องในระดับรัฐมนตรี ที่เป็นข้าราชการประจำเป็นผู้บริหารรัฐวิสาหกิจกี่คนที่ทำงานให้เขาและต้องติดคุกกันคนละหลายๆปี ดูสิครับ ในการชุมนุมเนี่ยมีการเผาจริงนะครับ จากการออกมาแฉของลูกน้องทำให้เรารู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนสั่งหรือยุยงให้มีการเผาเกิดขึ้น จนคนที่เผาเนี่ยต้องติดคุกติดตารางกันคนละหลายๆปีด้วยกัน ดูสิครับในการชุมนุมเนี่ยมีชายชุดดำที่เข้ามาทำร้ายผู้คนมีจริงไหมมีจริงครับ ส่วนจะมีการฆ่าหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ ดูสิครับ ในการชุมนุมเนี่ยคนที่ต้องการให้เกิดความวุ่นวายมีไหมมีครับมีจริง ดูสิครับในการชุมนุมเนี่ยมีคนที่ต้องการให้ชุมนุมต่อเนื่องเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองมีไหมมีจริงครับ ดูสิครับในการชุมนุมเนี่ยแกนนำรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยแล้วก็ต้องการจะยุติการชุมนุมมีจริงไหมมีอยู่จริงครับ ดูสิครับในการชุมนุมเมื่อมีคนต้องการจะยุติการชุมนุมแต่กลับมีการเตรียมคนเข้ามาสานต่อการชุมนุม มีจริงไหมมีจริงครับ ดูสิครับในการชุมนุมเนี่ยเมื่อแกนนำต้องการที่จะเลิกการชุมนุม แต่คนที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงของการชุมนุมไม่ต้องการเลิกการชุมนุมแถมยังมีคำพูดกลับมาว่าถ้าเลิกแล้วผมจะได้อะไร แสดงว่าการชุมนุมเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อเรียกหาประชาธิปไตยอย่างที่กล่าวอ้างกันเลยนะครับ แต่เป็นการชุมนุมเพื่อผลประโยชน์ของคนที่ต้องการให้มีการชุมนุม ดังนั้นเนี่ย จึงต้องการให้ตนเองได้ประโยชน์จากการชุมนุมก่อนที่จะให้เลิกการชุมนุมไป นี่แหละครับอาจารย์เสรีบอกว่าเมื่อรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย ประชาชนผู้มีสิทธิ์ในการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งทั้งหลาย ยังคิดที่จะเลือกคนที่สมัครในนามพรรคของเขาให้เข้ามาเป็นสสในสภาอีกหรือไม่ล่ะครับ มีความรู้สึกว่าห่วงใยประเทศชาติบ้างหรือเปล่าครับ ไม่กลัวหรอครับว่าเขาจะมีพฤติกรรมโกงบ้านโกงเมืองแบบเดิมอีก ไม่กลัวว่าเขาจะเข้ามาแล้วก็ใช้นโยบายที่ทำให้เขาได้ประโยชน์จากการบริหารบ้านเมืองอีกหรอครับ อาจารย์เสรีก็เลยสรุปอย่างนี้นะครับว่าเจ็บแล้วควรจะจำนะคะ ถ้าหากว่าเจ็บกันแล้วไม่จำ มันก็เป็นกรรมของประเทศไทยเอวังกันแน่นอนนะคะ